หลังจากนั้นหัวหน้าซูลูก็ เชิญนั่งครับ เชิญนะครับ โอ้โหสุดยอด
ตบมือครับตบมือ เฮ้ยสามเลยเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ซูลูซัมบาโร ซูลูซัมบาโร เอลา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  ชาลิวัฒน์ชาลิวัฒน์ชาลิวัฒน์ น่าสุขสันต์พนันเด่นโชว์เลิกไปแล้วนอนไปบ้านไปนอนไปเราพากันเดินเข้าจังหวัดตุ้มว่า ตุ้มว่า พวกเราชาวซูลูวนเวียนไปมาเล่นรอบกองไฟ ไม่มีความทุกข์ เลิกไปแล้วนอนไป คนมากรามีสุขนักหนาพาคนโวยไป คนจนดีคนเลวคนดีมีน้ำไป ดูไปวุ่นวายเอาหมดมาง่ายค่อยเชียงเพลง พวกเราชาวซูลูวนเวียนไปมาเล่นรอบกองไฟ ไม่มีความทุกข์ ใด ไม่มีความทุกข์ความทุกข์ใดๆสุขและไทยรวมวงเฮฮาซูลูชา
ต้องบอกว่ารักเธอสักกี่ครั้งถึงจะเชื่อใจ
ข้างหน้านี้สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคต่อกิจการ และการชุมนุมรอบกองไฟ ขอให้มอดไหม้ เป็นเถ้าธุลีบัดนี้เวลาได้
โอ้เมื่อมีไฟไฟไปลงถึง จา สุราเมื่อเรามาเพราะ ไปโลกมันร้อนใจสุขในโลกเฮฮา สมเด็จพระราชินี
ขอหยุดสักพักเดียว
ผู้คุณ บารมี
รักษา
จักรีเบิกฟ้า
ไม่นานคงหายและพร้อมจะไป
ตัว
รักเธอ อีกชั่วคราวเท่านั้นเองที่บทเพลงรักจำต้อง ยังไม่กล้าร้องให้เธอได้ฟังอีกกำลังน้อยใจอยู่ อยากจะขอหยุดรักเธอเดียวเดียว
จะลอยไปของใครกันแน่
ซีดเสียว
รักใครชอบใครแต่จริงแท้เอาไว้แน่สักนายอย่ามาลอยตามลม
เช้ชา กอดไว้ ให้เลิกรักเลยคงไม่เอาแค่คิดถึงเวลา
สีชมพู
ที่หัวใจ
หน้าเราแล้ว
แล้ว
ทนไว้ก็จะทน
ทุกทุกหมู่เธอ
อยากจะขอหยุดรัก เดียวเดียวพักหัวใจที่ซีดเซียวเกี่ยวแต่ความเฉยชามากอดไว้ ให้เลิกรักเลยคงไม่เอาแค่คิดถึงเวลาที่ไม่ได้
เจ๊แมว
ที่ เสียใจ และถ้าทนไว้ก็จะทน ไม่ใช่แค่รักมาก แต่ว่ารักเธอมากๆต้องบอกว่ารักเธอเสียกี่ครั้งจึงจะเชื่อ ใจต้องแสนดี คิดถึงใช่ไหม ฉันกำลังไปพักเธอคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ระหว่างที่ฉันกำลังไปพักเธอคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
ดูหน้าสันเขา สุดยอดโอ้โห ขนลุกเลยใครสอนวะเนี่ย โอ้โหมืออาชีพ นี่
คนนาคเข้าเมนหรือเปล่าไม่รู้ ปกติแล้วประเพณีชาวไทยก็จะมีการ มีแตรวงในการ
ขอไม่อาจเธอนั้น
สุดยอด แบบนี้
สวัสดีครับพี่
น่าย้ายไปอยู่บาจอกจริงบ้านบางแค น่าย้ายไปอยู่อำเภอบาจอก
ผมว่า
จังหวัดนราธิวาส
ขาเข้าศูนย์เนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้เลยเหรอ
พนักงานรับรถ ที่ศูนย์บริการ นะครับ ที่วันนี้ที่ทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีฝาท้ายผมอ่ะมันหวาน
ธรรมดา
ดูนะครับ
ตอนเธอกอดฉันใจเธอ ที่รักเธออยู่กับฉันใจเธอมันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รักถ้าเธอ รักใครพา
เมาจริง
ตามไป
ใจเย็นนะนี่ เอาละเพื่อนเริ่มยุแล้วเหล้าหมดแล้วเหล้าหมดแล้วยาก็หมดแล้ว
มีได้อะเราต้องการเงินไปซื้อยา นะ การแสดงครับการแสดงครับ แล้วครับเอาครับอันนี้เพื่อนเห็นในโต๊ะเลยไปแจ้งตำรวจ
เอาแล้วสามคน
แล้วตำรวจเข้ามาครับตำรวจ
ดีกว่า
นี่ครับฟังกันไม่ได้ครับครับตอนนี้ ตำรวจนะไม่ได้ก็ไปพ่อแม่มา
สมบทบาท
ต้องไปช่วยเด็กคนนั้นก่อนเร็ว ครับครับคุณไปทางนู้นครับ
ชาร์จเลยแล้วตำรวจชาร์จเลยแล้วตอนนี้
ใจเย็นพ่อบอกใจเย็นลูกเลย
ตอนนี้ตำรวจก็คอยดูข้างๆเขาคอยเข้าไปชาร์จครับชาร์จ นี่ครับ
เรียบร้อย ดูยังไม่ปล่อยแขนเลย
เธอกอดใคร ที่รัก ใจเธอ ยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รักเธอ
สมหวังแล้วครับ
มีที่เมาไปแล้ว
ไปหาคนนั้นของเธอ
เอาแล้ว ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของพระร่วงนะครับ
สุดยอดสุดยอดโอ้พี่อุ้ยทำดีนะเอฟเฟกต์สุดยอดแน่นปึ๊ก ครับไม่ไปไหนครับอยู่ที่เดิมตลอดครับกระทง
สุขใจ จะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้ง
นักร้องนะครับ
ชายหญิง
ครับ สีฟ้าอย่าการแสดงนะครับนักร้องผู้ฝันนะครับ
เธอกอดใคร ที่รักเธอ
ใครร่วมสนุกใครออกมาเต้น จงเจริญครับ
ดูต้อเต้นเนี่ยน่าเกลียดเนี่ย
ไม่ใช่ลูก
จ้างมาเท่าไหร่
เป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรเรเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา
ลองดีคนที่โดนไป คนน้องไปไหนคงมา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงดลบันดาล พระราชทานให้ผู้ร่วมพิธีทุกท่าน